ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดอนดู่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าไร่ หนึ่งงาน แปดสิบ ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยนายสุวิทย์ ศรีบู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนดู่ จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลพบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นจึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ต้อง สองไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน ตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบด้วย ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง การดำเนินงานด้านมาตรการการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานตามนโยบาย จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ อีกทั้งยังมีการสอดแทรกเนื้อหาในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติ ร้อยละหนึ่งร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส ภาคเรียนที่หนึ่ง รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่สอง รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม การดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านดอนดู่มีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้านการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านดอนดู่เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้จัดกิจกรรมจิตสังคมบำบัด เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ผ่านกิจกรรม จิตอาสาทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยความสมัครใจ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ โครงการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษาในสถานศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม และกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง สี่ การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านดอนดู่ ดำเนินงาน ตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านช่องทางดังนี้ ผ่านทางโรงเรียนโดยตรง ตู้แดงเสมารักษ์ ณ โรงเรียนบ้านดอนดู่ ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านดอนดู่ ครูผู้รับผิดชอบให้คำปรึกษา นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากครูที่ปรึกษาได้ โดยเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน สามารถเขียนข้อความที่เกิดขึ้นกับเพื่อน เพื่อนำมาใส่ตู้แดงเสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และครูที่ปรึกษาจะหาแนวทางให้คำแนะนำ คำปรึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำบันทึกข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี ห้า การดำเนินงานมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นหลักฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน สร้างเครือข่ายสร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านดอนดู่ ร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายลำเซบาย ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานีตำรวจภูธรตำบลน้ำปลีก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำปลีก และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด ร่วมมือกับสถานีตำรวจและโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านดอนดู่ รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เสริมสร้างทักษะอาชีพในสถานศึกษาปลอดยาเสพติด โดยใช้ แคม Drug Model ใช้เทคนิคการบริหารงานแบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นแนวคิดในการพัฒนางาน ให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบ โดยมีเป้าหมายให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แคม Drug Model K Knowledge ความรู้สารสนเทศที่นำไปสู่การปฏิบัติ A Activity คือกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ M Moral คือคุณธรรม D Do คือการปฏิบัติงานตามขั้นตอน R Reporting คือการรายงานผล U Understand คือความเข้าใจ G Group คือการทำงานเป็นทีม โรงเรียนบ้านดอนดู่ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพในสถานศึกษา ปลอดยาเสพติดโดยใช้รูปแบบ แคม Drug Model จนก่อความสำเร็จดังนี้ นักเรียนมีอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนดู่ทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริม และเข้าร่วมกิจกรรมป้องกันค้นหารักษาและเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติด อบายมุข สื่อลามกอนาจาร และปัจจัยเสี่ยง การติดเกม การทะเลาะวิวาทในโรงเรียน จากการดำเนินงานตามมาตรการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนดู่เป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนมากมาย อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาดบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย ประเภทสถานศึกษาขนาดที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแปรรูปอาหารจากเห็ดนางฟ้า ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นตัวแทนระดับเขตไปแข่งขันในระดับประเทศที่จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรมระดับดีเยี่ยม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรมระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับสี่ดาว โรงเรียนผู้บริหาร ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปสระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านดอนดู่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ